ด่าน 15 Futuristic Hall หรือโถงล้ำยุค ความยากในการเอาชีวิตรอด ระดับ0ปลอดภัย มั่นคง ไร้ซึ่ง Entity คำอธิบาย ด่าน 15 นั้นเป็นโถงที่ดูล้ำสมัย ที่มีเขตมืดสนิทเป็นบางจุด เนื่องจากไม่มีแหล่งกำเนิดแสงใดๆ สามารถได้ยินเสียงของเครื่องจักรในระหว่างที่เดินทางในโถงด่านนี้ เสียงพวกนี้เกิดจากเครื่องจักรภายในห้องขนาดใหญ่ที่ถูกปิดด้วยประตูเสริมเหล็ก ผนังบางส่วนของห้องเหล่านี้ถูกทำด้วยกระจกหนา เครื่องจักรเหล่านี้มีขนาดตั้งแต่แล็ปท็อปไปจนถึงมิอาจวัดได้ และดูเหมือนว่าขนาดของพวกมันจะไม่มีผลต่อเสียงที่ปล่อยออกมา เครื่องจักรบางเครื่องก็มีหน้าที่ที่ชัดเจนอย่างเห็นได้ชัด อย่างเช่นการผลิตเหล็กเส้น แต่ส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะไม่มีหน้าที่อะไร บางเครื่องก็ไม่คล้ายกับสิ่งที่มีอยู่ใน Front Room เลย ในบางครั้งอาจจะมีการพบกับห้องเครื่องจักรที่ยังมีสภาพใช้งานได้ แต่โดยส่วนใหญ่จะพบอยู่ในสภาพที่ระเบิดไปแล้ว หรือพังด้วยสาเหตุบางอย่าง เลยได้มีการตั้งทฤษฎีไว้ว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เครื่องจักรเหล่านี้ไม่ได้รับการบำรุงรักษา และกำแพงกระจกของห้องเหล่านี้จะมีรอยร้าว แต่ก็ยังไม่แตก จึงสันนิษฐานได้ว่ากระจกเหล่านี้น่าจะคล้ายกับกระจกลามิเนต เนื่องจากด่านมีขนาดใหญ่กว่าที่จะวัดได้ จึงได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าด่านนี้นั้นไร้ที่สิ้นสุด จนถึงตอนนี้ได้มีการยืนยันแล้วว่าด่านนี้มีขนาดอย่างน้อย 6,080 ตารางกิโลเมตร ห้องโถงและโถงทางเดินทำมาจากคอนกรีตสีขาวหรือสีเทา มีเสาเหล็กพาดไปตามกำแพงและเพดาน และยังมีสัญลักษณ์ที่ดูคล้ายลายอาหรับสลักไว้บนเสาอีกด้วย ที่ดูแล้วก็เหมือนมีไว้เพื่อตกแต่งเฉยๆ มีแสงไฟหน้าขนลุกเปล่งออกมาจากหลอดไฟตามกำแพง เพดาน พื้น ในโถงที่ว่างเปล่าแห่งนี้ สิ่งเดียวที่ดูจะตัดกับสีหลักในด่านนี้ ก็คือรอยคราบเลือดและของเหลวในร่างกาย และศพที่พบได้ทั่วทั้งด่าน ศพที่ดูคล้ายมนุษย์เหล่านี้จะใส่เสื้อกาวแลบ และสาเหตุการตายก็ดูเหมือนจะมาจากการต่อสู้ด้วยอาวุธหลายประเภท ทั้งมีดประดิษฐ์เองและหอกก็สามารถพบได้ข้างๆศพเหล่านี้ แต่ยังไม่มีการพบอาวุธปืน แม้บางศพจะมีรอยกระสุนอย่างชัดเจนก็ตาม แม้จะไม่มีแมลงมาช่วยในการย่อยสลาย แต่ศพพวกนี้ก็เสียน้ำไปมากพอที่จะรู้ได้ว่าพวกมันอยู่ที่นี่มาหลายเดือน หรือหลายปีแล้ว แต่ว่ากำลังคนที่มีอยู่ในด่านนี้ก็มีไม่มากพอที่จะตรวจสอบชันสูตรและจัดการกับศพเหล่านี้ ในด่านนี้มีห้องอยู่หลายแบบ นอกจากห้องเครื่องยนต์ที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็ยังมีห้องทดลอง ห้องพัก ห้องครัว ห้องควบคุม ห้องเก็บเสบียง น้ำ และอุปกรณ์หลายชนิด เว้นแต่น้ำอัลมอนด์ที่ไม่สามารถถูกพบได้ในด่านนี้เลย ห้องส่วนใหญ่ว่างเปล่า และไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆ ในขณะที่บางห้องมีร่องรอยการต่อสู้กันอย่างรุนแรง คอมพิวเตอร์นั้นสามารถใช้เชื่อมต่อเครือข่ายภายใน Backroom ได้ โดยคอมพวกนี้มีระบบปฏิบัติการที่ไม่ทราบเวอร์ชันของ Linux ที่มีชื่อว่า Avalon 2.4 ในคอมมีไฟล์ที่เขียนด้วยภาษาที่พวกเราไม่รู้จัก ซึ่งตอนนี้กำลังถูกศึกษาโดยกลุ่ม Cygnus Order อย่างไรก็ตาม แล้วก็พอรู้อยู่บ้างว่าไฟล์พวกนี้เป็นบันทึก เมล งานค้นคว้า และคู่มือของเครื่องจักรที่ได้กล่าวไปข้างต้น ไม่มีการพบ Entity ใดๆภายในด่าน แต่ก็ได้มีการค้นพบศพพวกฮาวเป็นกองพะเนิน อยู่ในห้องที่เอาไว้เผาสิ่งของที่เราไม่ทราบจำนวนมาก การค้นพบ ด่าน 15 ถูกพบโดยนักเดินทางที่ผ่านเข้ามาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในด่าน 10 เขาโผล่เข้ามาในห้องควบคุมขนาดใหญ่ที่ต่อมาได้ใช้เป็นแคมป์ในการตั้งฐานเพื่อสำรวจต่อไป หลังจากผ่านไป2 วัน ประตูที่เขาได้ใช้เข้ามาก็ถูกปิดลง จนถึงวันนี้ประตูก็ยังไม่เปิดออก ต่อไปนี้เราจะเรียกแทนนักเดินทางคนนั้นว่าเอนริก เอนริกก็เลยติดอยู่ในด่านนี้ตั้งแต่นั้นมา และยังคงไม่มีการค้นพบทางเข้าหรือทางออกด้วยวิธีอื่น เวลาผ่านไป2 ปี เอนริกได้ทำการสำรวจด่านไปประมาณหนึ่ง และยังคงใช้ห้องควบคุมเดิมเป็นฐานที่มั่นหลัก เขาสามารถติดต่อและพิสูจน์ให้กลุ่มภายนอกรู้ถึงการมีอยู่ของด่านนี้ได้ ผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์ และยังคงอัปเดตเรื่องราวของเขามาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ เขาใช้เวลาปีแรกไปกับการสำรวจพื้นที่รอบๆ เขาได้ประมาณไว้ว่าสำรวจไปแล้วประมาณ 6,080 ตารางกิโลเมตร ส่วนในปีที่ 2 เขาได้หันไปสำรวจไฟล์และเจาะลึกเทคโนโลยีต่างๆแทน ซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เขายังคงไม่ค้นพบวิธีทางออกจากด่านนี้เลย ตลอดการศึกษาค้นคว้าที่ผ่านมา ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้ให้ความสำคัญกับสภาพจิตใจของเขาเป็นหลัก ต้องขอบคุณระบบเครือข่ายภายใน Backroom เราจึงสามารถติดต่อกับเขาได้ตลอด และได้มีการส่งหนังสือ เพลง เกม และสิ่งอื่นๆให้เขา เพื่อช่วยให้เขาผ่อนคลายบ้าง จากการที่ต้องอยู่คนเดียวตลอดเวลา นอกจากนี้เราก็ยังสามารถติดต่อกับครอบครัวเขาที่อยู่ในด่าน 11 ได้อีกด้วย โดยรวมเขาก็ดูจะชินกับสถานการณ์ในตอนนี้ไปแล้ว ก็ยังคงมีจิตแพทย์ของเราคอยตามดูแลตลอด เพื่อให้แน่ใจว่าสภาพจิตใจของเขาจะปกติดีในขณะที่ยังอยู่ในด่านนี้ต่อไป อาณานิคมภายในด่าน ฐานเดียวที่เราทราบในตอนนี้คือฐานของเอนริกซึ่งถูกตั้งอยู่ภายในห้องควบคุมหลักเป็นเวลามากว่า2 ปีแล้วจากการสำรวจได้มีการค้นพบถึงร่องรอยของแคมป์อื่นภายในด่านแต่ทั้งหมดก็ถูกทิ้งร้าง และน่าจะเป็นของเหล่าร่างไร้วิญญาณภายในด่าน และยังคงไม่พบร่องรอยของนักเดินทางคนอื่นภายในด่าน ทางเข้าและทางออก การเข้าไปในด่าน 15 นั้นเป็นเรื่องยากมากๆในตอนนี้วันที่ 14 เดือนธันวาคม ปี 2021 ได้มีการค้นพบทางเข้าออกเพียงแค่2วิธีเท่านั้น ตามประวัติศาสตร์ของ Backrooms ที่เคยมีบันทึกไว้วิธีแรกเคยเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นั่นคือการเข้ามาจากกำแพงที่ดูยืดยาวไร้จุดสิ้นสุดที่มีลักษณะคล้ายกับด่าน 15 ที่ปรากฏขึ้นมาในด่าน 10 เท่าที่รู้เอนริกเป็นเพียงคนเดียวที่ค้นพบประตูที่พาเข้ามายังด่าน 15 โดยไม่ได้เตรียมตัวหรือติดต่อกับกลุ่มอื่นๆเลย2 วันต่อมากำแพงก็ได้หายไปทำให้เขาติดอยู่ภายในด่าน อย่างไรก็ตามเอกสารที่เอนริกได้ค้นพบจากคอมพิวเตอร์ภายในด่าน ที่ช่วยให้เราสามารถตั้งทฤษฎีสำหรับปรากฏการณ์ประหลาดนั้นได้ เป็นบันทึกของหนึ่งในเครื่องสแกนที่ถูกค้นพบภายในด่าน อุปกรณ์ที่แสดงภาพนี้สามารถถูกค้นพบได้ทั่วไปภายในด่าน พวกมันจะแสดงสิ่งเดียวกันออกมาตลอดเวลา ซึ่งจะเห็นเป็นภาพวัตถุต่างๆลอยผ่านไปมา บางชนิดจะถูกเชื่อมกันด้วยเส้นสีเขียว แต่ถ้ามันลอยมาซ้อนกันเมื่อไหร่ วัตถุทั้งคู่ก็จะกลายเป็นสีเขียว วัตถุในภาพส่วนใหญ่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ แต่ก็มีบางอัน ที่เร่งความเร็วหรือลดความเร็วลง แต่ก็ยังไม่มีการค้นพบการเปลี่ยนแปลงไปของเส้นสีส้มเลย รูปทรงเดียวที่ไม่ได้เคลื่อนที่เลยตลอดเวลา2 ปีที่เอนริกคอยเฝ้าดู คือวัตถุตรงกลางและวงกลมเล็กๆที่อยู่ด้านขวา เราสามารถสังเกตได้ว่าเส้นสีส้มบนจอจะเป็นการประมาณการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆ และจะปรากฏขึ้นมาเมื่อวัตถุเหล่านั้นอยู่ในจอเท่านั้น คล้ายกับเส้นสีเขียวที่เชื่อมกันระหว่างวัตถุ ซึ่งจะปรากฏขึ้นมาเมื่อวัตถุทั้งสองอยู่บนหน้าจอ ทฤษฎีแรกก็คือด่าน 15 นั้นเคยเป็นสถานีอวกาศ และมีวัตถุเคลื่อนที่อยู่รอบๆ ในตอนแรกทฤษฎีนี้นั้นฟังดูเข้าท่า เพราะเรดาร์ที่ถูกพบนั้นดูคล้ายกับที่มีอยู่ในยานอวกาศ อย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้ได้ทิ้งคำถามเอาไว้มากมาย อย่างเช่น เส้นเชื่อมพวกนี้คืออะไร ทำไมเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่านกันจึงกลายเป็นสีเขียว ทำไมวงกลมเล็กๆนั่นจึงไม่มีวิถีโคจรเลย นอกจากนี้วิถีโคจรของวัตถุต่างๆ ก็ดูจะไม่ตรงกับวัตถุในอวกาศเลย ทฤษฎีที่ 2 พยายามจะเชื่อมเรดาร์และการสแกนของมันให้เข้ากับเหตุการณ์ที่มีกำแพงโผล่มาในด่าน 10 โดยกล่าวไว้ว่าวัตถุบนจอคือด่านต่างๆ และเส้นสีเขียวคือทางเชื่อมของด่านนั้นๆ ที่ทำให้นักเดินทางสามารถข้ามไปมาระหว่างด่านต่างๆได้ ไม่ว่าจะด้วยการ noclip หรือประตูที่พาไปยังด่านอื่นๆ และเมื่อวัตถุอยู่ซ้อนกัน นั่นก็หมายความว่าด่านทั้งสองได้วิ่งเข้าชนกัน เมื่อด่านทั้งสอง noclip ใส่กัน ส่งผลให้บางส่วนของด่านหนึ่งไปโผล่อยู่ในอีกด่าน สิ่งที่ยังไม่แน่ชัดก็คือเรดาร์นี้เป็นเพียงแค่การจำลองภาพ หรือว่าด่านพวกนี้เคลื่อนที่อยู่ในระนาบแบนราบ ทฤษฎีนี้ได้รับการสนับสนุน จากการที่เอนริกได้เข้าไปพบกับสิ่งที่น่าจะเป็นทางออกจากด่าน โดยในเรดาร์นั้นจะเห็นเป็นเส้นสีเขียวที่ลากไปยังวงกลมเล็กๆทางด้านขวาของจอ ได้มีการตั้งทฤษฎีไว้ว่าเส้นสีเขียวนี้โยงไปยังห้องแปลกๆที่ถูกพบอยู่ห่างจากฐานหลักไปประมาณ2 ชั่วโมง ห้องนั้นก็ดูไม่ต่างจากห้องที่มีเครื่องจักรอื่นๆภายในด่าน แต่มีข้อแตกต่างที่ไม่พบในห้องอื่นๆเลย นั่นก็คือเครื่องจักรในห้องหายไปและมีกรอบประตูที่เหมือนจะพาไปยังพื้นที่ว่างเปล่า มีแสงสีขาวในธรรมชาติเปล่งออกมาจากกรอบประตูที่ไร้บานนั้น ลึกเข้าไปในประตูนั้นเหมือนจะเป็นท้องฟ้ายามราตรีที่มีจุดสีขาวส่องสว่างมากมาย มีทรงกลมสีน้ำเงินใสเปล่งแสงอยู่ตรงกลาง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นดวงดาว แต่ก็ยังคงต้องเป็นการสังเกตเพิ่มเติมเพื่อหาข้อมูลเพิ่ม โชคดีที่ประตูเสริมเหล็กที่เป็นทางเข้าไปยังห้องนั้นยังคงอยู่ดี ทำให้ด่าน 15 ไม่สูญเสียความดันอากาศไป อย่างไรก็ตาม เอนริกที่ถูกขอให้ใช้เวลาในเขตนั้นให้น้อยที่สุด เพราะมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าวัตถุในห้องนั้นได้แผ่รังสีออกมายังพื้นที่รอบๆ แม้ว่านี่อาจจะเป็นทางไปยังด่านที่ไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน แต่เรายังคงไม่สามารถสำรวจมันได้ ตอนนี้เราทำได้แค่หวังว่าจะเกิดเหตุการณ์บางอย่าง ที่จะทำให้เราเข้าถึงด่าน 15 ได้จากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เพื่อช่วยเอนริกออกมา